สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรวจะพาทำผะโล้หมูสามชั้นใส่ไข่ใส่เต้าหู้ใส่เห็ดหอมดอกอวบๆแบบนี้เลยนะคะ สูตรนี้เด็ดมากๆรับรองอร่อยแน่นอนค่ะทำกินทำขายได้เลยนะคะ รสชาติเข้มข้นกลมกล่อมอร่อยลงตัว แล้วก็สีสวยดีแบบนี้เลยค่ะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นให้เรานำเห็ดหอมแห้งมาแช่น้ำไว้ให้นิ่มดีก่อนนะคะ พอเราแช่เห็ดหอมของเรา นุ่มดีแล้วนะคะ ก็จะดอกใหญ่บวมขึ้นแบบนี้ค่ะ ดอกไหนที่เป็นลายไม่สวยก็ให้เราใช้มีด บ้างค่ะ เพิ่มความสวยงามน่าทานมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะได้เป็นดาวแฉกแบบนี้ค่ะ บ้างสองหรือว่าบ้าง สามก็ได้ค่ะ นี่เอาตามชอบเลยนะคะหรือจะบ้างอีกทีก็ยังได้ค่ะ ใครจะเอา กี่แฉกมากน้อย ทำได้ตามชอบเล่นเลยนะคะ และต่อไปเราจะมาทำการต้มไข่ไว้ก่อนนะคะตั้งหม้อน้ำใส่เกลือลงไปค่ะ เคล็ดลับทำให้เปลือกไข่ของเราปอกง่ายนะคะ แล้วก็ตามด้วย ไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้ค่ะ พอเราใส่ไข่ลงไปค่ะถ้าเกิดไข่ วางอุณหภูมิห้องปกติโดยที่ไม่แช่ตู้เย็นก็ต้มต่อประมาณสิบนาทีได้นะคะก็สุกดีแล้วแต่ถ้าเกิดไข่เย็นๆต้มต่อประมาณ สิบสามถึงสิบห้า นาทีได้ค่ะให้ไข่ของเราสุกชัวร์ดีเลยนะคะ พอไข่ของเราต้มสุกดีแล้วนะคะก็ตักขึ้นไปน็อกน้ำเย็นเลยนะคะ ไข่ของเราจะได้ปอกเปลือกง่ายค่ะ พอไข่ของเราคลายความร้อนดีนะคะ จากนั้นก็ ใช้ไข่สองใบเตาะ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 กันค่ะ ปอกเปลือกออกให้หมดให้เกลี้ยงดีเลยนะคะ ถ้าเกิดเราใส่เกลือลงไปตอนที่เราต้มไข่ พอต้มสุกนำมานอกน้ำเย็นแบบนี้จะทำให้เปลือกไข่ของเราร่อนดี ไม่มีติดนะคะปอกง่ายเลยค่ะ ใครจะใช้ไข่เป็ดหรือว่าไข่ไก่ก็ได้ เลือกเอาตามชอบได้เลยนะคะ นี่
แล้วให้เรานำเต้าหู้แผ่นมาหั่นเป็นชิ้นเล็กใหญ่มากน้อยตามชอบได้เลยนะคะ
พอเราหั่นเต้าหู้ของเราเสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นให้มาตั้งกระทะน้ำมัน นำเต้าหู้ของเรามาทอดให้เซ็ตตัวก่อนค่ะ เวลานำไปทำผะโล้จะได้ไม่เละนะคะ ทอดให้สุกเหลืองดีก่อนค่ะ พอเราทอดเต้าหู้ของเราเหลืองอ่อนๆพอนะคะ ถ้าเกิดเหลืองเข้มเกินทอดนานเกินเดี๋ยวเต้าหู้จะ แห้งจะแข็งได้ จะไม่อร่อยนะคะ ส่วนพอเอาเหลืองอ่อนๆประมาณนี้พอค่ะ พอเหลืองได้ที่ตามที่ต้องการแล้วก็ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนค่ะ ก็ยังจะมีความกรอบนอกนุ่มในค่ะ ไม่แห้งแล้วก็ไม่แข็งเกินนะคะ แต่ถ้าเกิดเราไม่ทอดนำไปทำผะโล้เลย เต้าหู้ของเราก็จะเปื่อยจะเละไม่เป็นชิ้นสวยแบบนี้นะคะ พักสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนค่ะ ส่วนผสมในการทำผะโล้หมูสามชั้นของเรานะคะ หลักเลยก็จะมีหมูสามชั้น เลือกที่สีสวยเลยนะคะ เลือกที่สดใหม่ค่ะ ล้างทำความสะอาดพักสะเด็ดน้ำไว้ให้ดีเลยนะคะ ใครจะหั่นเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่มากน้อย แล้วแต่ตามชอบเลยค่ะ แล้วก็ไข่ที่เราต้มไว้ค่ะ ใครจะใช้ไข่เป็ดหรือว่าไข่ไก่ก็ได้ หรือจะใช้สองอย่างผสมกันก็ยังได้นะคะ เห็ดหอมแห้งที่เรานำไปแช่น้ำแล้วก็บั้งสีสวยแบบนี้ค่ะ ล้างทำความสะอาดพักสะเด็ดน้ำไว้ให้ดีเลยนะคะ เต้าหู้แข็งสีขาวที่เราทอดไว้เมื่อกี้ค่ะ เครื่องผะโล้ น้ำตาลปี๊บ สามเกลอค่ะ กระเทียมพริกไทยรากผักชีโขลกรวมกันให้ละเอียดดีเลยนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือน้ำมันหอย ซอสฝาเขียวซีอิ๊วขาว แล้วก็ซีอิ๊วดำเพิ่มความหอมเพิ่มสีสันให้น่าทานมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็น้ำมันสำหรับผัดนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีน้ำเปล่าด้วย ส่วนผสมของเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ตั้งหม้อเปิดเตาไฟอ่อนนะคะ ใส่เครื่องผะโล้ของเราลงไปคั่วให้หอมดีก่อนค่ะ พอเราคั่วเครื่องผะโล้ของเรามีกลิ่นหอมดีแล้วนะคะ จากนั้นให้เรา ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ตามด้วยสามเกลอค่ะ ให้เราผัดสามเกลอให้หอมดีก่อนค่ะ พอเรา ผัดสามเกลอหอมดีแล้วนะคะ ต่อไปให้ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ ผะโล้ก็ต้องหวานนะคะ ส่วนความหวานก็ปรับได้ตามชอบเลยค่ะ ตามด้วยเกลือค่ะ น้ำมันหอยค่ะ ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วดำค่ะ ความเข้ม ขึ้นอยู่กับปริมาณของซีอิ๊วดำที่เราใส่ลงไปนะคะ ใครชอบสีเข้มมากเข้มน้อย ใส่ไปตามชอบได้เลยเหมือนกันค่ะ จากนั้นก็ให้คน จนน้ำตาลละลายดีเลยนะคะ คนทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดีก่อนค่ะ พอเราคน จนทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วค่ะ จากนั้นให้ใส่หมูสามชั้นของเราลงไปเลยนะคะ คนให้เข้ากันดีค่ะ พอเราคั่วเราคนจนหมูสามชั้นเซ็ตตัวดีแล้วนะคะ น้ำซอสซึมเข้าไปอยู่ในตัวเนื้อหมูแล้วค่ะ จากนั้นให้เราเติมน้ำเปล่าลงไป ส่วนใครชอบน้ำมากน้ำน้อยก็ใส่ไปตามชอบได้เลยเหมือนกันนะคะ จากนั้นให้เราใส่เห็ดหอม ของเราลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็ต้มต่อตุ๋นต่อจนหมูสุกนุ่มดีเลย จนเห็ดหอมของเราสุกนุ่มดีเหมือนกันนะคะ พอเราต้มเราตุ๋นหมูแล้วก็เห็ดหอมของเราสุกนุ่มได้ที่ตามที่ต้องการแล้วนะคะ ส่วนใครจะเอานุ่มมากนุ่มน้อยก็แล้วแต่ตามชอบเลยค่ะ ตักขึ้นใช้ช้อนส้อมจิ้มดูก็ได้ค่ะ ให้นุ่มได้ที่ตามที่ต้องการเลยนะคะ ชิมดูรสชาติค่ะ ให้หวานให้เค็มให้ได้ที่ตามที่ต้องการเหมือนกันค่ะ พอหมูนุ่มได้ที่ตามที่ต้องการแล้วรสชาติได้ที่แล้ว จากนั้น ให้เราใส่ไข่ต้มลงไปเลยค่ะ ตามด้วยเต้าหู้ทอดค่ะ กดๆให้จมน้ำดีค่ะ ให้เต้าหู้ให้ไข่ดูดซึมเอาน้ำผะโล้ ให้เข้าเนื้อดีเลยนะคะ ต้มต่อตุ๋นต่ออีกประมาณสักสิบนาทีให้ทุกอย่างเข้าเนื้อกันดีเลยค่ะ ให้ไข่ของเราสีสวยด้วยนะคะ พอเราใส่เต้าหู้ใส่ไข่ลงไปแล้วนะคะ แล้วก็ตุ๋นต่อมาอีกประมาณสิบนาทีได้แล้วนะคะ เข้าเนื้อกันดีแล้วค่ะ เต้าหู้ก็สีสวยฉ่ำดีแล้วค่ะ ไข่ก็เคลือบด้วยน้ำผะโล้สีสวยกำลังดีค่ะ สูตรของแพรไม่ดำเกินนะคะ สีสวยพอดีแบบนี้เลย รสชาติเข้มข้นกลมกล่อมอร่อยลงตัวสุดๆเลยค่ะ ผะโล้หมูสามชั้นใส่ไข่ใส่เต้าหู้ด้วยนะคะ ใส่เห็ดหอมดอกใหญ่ๆอบอวบแบบนี้เลย สูตรนี้ทำหม้อใหญ่ๆ จะทำยังไงใส่อะไรแค่ไหนถึงจะอร่อยนะคะ ทำกินทำขายได้เลยค่ะ เข้มข้นรสชาติกลมกล่อมอร่อยลงตัวสุดๆเลยค่ะ แถมยังสีสวยพอดีด้วยนะคะ ลองไปทำดูค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ